เพิ่มหนึ่งใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นหนึ่งเม็ด ต่อไป เพิ่มสองใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นสองเม็ด ถูกต้องค่ะ ลบสองใช้นิ้วผอมสลับนิ้วออกมาก่อนลูก ปัดลง ได้คำตอบแล้วนะ เซตศูนย์สั้นก่อนเขียนคำตอบ หนึ่งถูกต้องค่ะ เดี๋ยวกระเถิบสมุดไปหาตัวเองนิดนึง เอาเลื่อนจุดมาใกล้ๆข้อที่หกเลื่อนมาปึ๊บ เพิ่มสองใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้น จับดินสอให้เข้าล็อกก่อนลูก เอาดินสอให้เข้าล็อก ถูกต้องค่ะ เพิ่มอีกสองใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นอีกสองเม็ด ต่อไปลบสี่ใช้นิ้วผอมสลับนิ้วออกมาก่อน ปัดลงเซตศูนย์ต่อไป ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่เหลือก็เป็นเลขศูนย์ค่ะ เขียนคำตอบลงไปในช่องเลย อ่ะข้อต่อไปค่ะ เพิ่มสามใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นสามเม็ด เอาดินสอเข้าล็อกก่อนนะดีม เพิ่มสามใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นสามเม็ด ต่อไป เพิ่มหนึ่งใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นหนึ่งเม็ด ลบสี่ใช้นิ้วผอมปัดลง คำตอบเป็น โอ้ลายมือสวยมาก โอเคค่ะ เก่งมากเลย พอจะเข้าใจหรือยัง โอเค